การผ่านบอส rush ระดับ Chaotic นั้นสำหรับบางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องยากนัก แต่สำหรับผมนั้นมันเป็นเรื่องที่โคตรยาก และใน24ชั่วโมง Arise Crossover EP ที่ 31 วันนี้ ผมจะสามารถผ่านบอส rush ระดับ Chaotic ได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เมื่อเริ่มมาผมที่เห็นว่าในตอนนี้มันยังมีบวก 400% EXP อยู่ก็ไม่รอช้าครับ รีบ rebirth ครั้งที่ 13 ทันที จากนั้นก็ได้เปลี่ยนไปเซต EXP และส่วน stack ที่ได้มาตอนต้นผมก็ได้เอามาลงที่ระยะ 750 แล้วก็ EXP 225 แล้วก็เหมือนว่าจากการที่เรา rebirth 13 ครั้งเนี่ยจะทำให้เราได้ฉายาใหม่มาอีกแล้วนะ ซึ่งฉายานี้ก็จะเพิ่ม EXP 220%เลยทีเดียว เพราะงั้นผมก็เลยกดใช้มา จากนั้นผมก็เพิ่งค้นพบวิธีการฟาร์มเวลตอนต้นแบบใหม่นั่นก็คือการเก็บกล่องของขวัญนั่นเองครับ คุณดูสิแค่เก็บ 2 กล่องผมก็เวล 522 แล้วอะและผมก็ได้เปิดใช้น้ำยา boost EXP แล้วก็ได้มาฟาร์มเวลในเกาะที่มีอีเวนต์สายฟ้าเกิด ซึ่งผมก็คงจะไม่ได้เอามาให้ดูเยอะนะ เพราะมันก็แค่การยืน AFK ฟาร์มเวลแล้วก็ตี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 ไปเรื่อยๆ พอเวลตันก็แค่ rebirth แค่เนี้ย มันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย จากนั้นพอฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมก็เห็นว่าในตอนนี้ก็มี Red Dungeon เกิดรัวๆเลย ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าฟาร์มใน Red Dungeon ก็น่าจะฟาร์มเร็วกว่าอีเวนต์สายฟ้าละมั้งนะ เพราะงั้นผมก็เลยมาลงแล้วก็ใส่ rune Double Dungeon ลงไป แล้วพอลงไปสักพักตั๋วทองผมก็ตัน 7,200 ใบอีกแล้ว และในตอนนี้มันก็มี Battle Pass ใหม่เข้ามาแล้วด้วยนะ เพราะงั้นผมก็เลยได้มาซื้อ Premium Battle Pass และส่วนตั๋วทองที่เหลือผมก็ได้เอามา skip เวล Battle Pass ให้หมดเลย จากนั้นก็ได้กลับมาลง Red Dungeon เพื่อฟาร์มเวลต่อ และพอลงจนเหมือนว่า Red Dungeon หมดแล้วผมก็ยัง rebirth ไม่ครบ 36 ครั้งเลยนะ เพราะงั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องมาฟาร์มในอีเวนต์สายฟ้ากันต่อ แล้วพอฟาร์มไปสักพักผมก็รู้สึกว่าฟาร์มในเซิร์ฟหลักมันค่อนข้างจะช้ามากเลย เพราะเราต้องมาแย่งกับคนอื่นฟาร์มด้วย เพราะงั้นผมก็เลยใช้ตังค์แก้ปัญหาโดยการซื้อเซิร์ฟวีมาเล่นเองแม่มเลย จากนั้นพอเข้าเซิร์ฟวีมาผมก็เพิ่งนึกได้นะว่าเราต้อง on รอจนกว่าอีเวนต์สายฟ้าจะเกิดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย และในระหว่างที่รอผมก็ไม่อยากปล่อยให้เวลามันเสียเปล่า เพราะงั้นผมก็เลยมากดรับของจาก Battle Pass จากนั้นก็ได้เดินทางไปหา NPC craft เมนู แล้วก็ได้มา craft ฉายาใหม่กับดาบ rank UR บวกเล่มใหม่ จากนั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเอาดาบ rank UR บวกอันนี้มาสุ่ม enchant ทันที และหลังจากสุ่มจนผง Legendary หมดผมก็ได้ enchant ที่เหมือนจะสุดแต่ก็ยังไม่สุดเพราะว่ามันยังไม่มีตีเร็วอะแล้วก็เหมือนว่าดาบเล่มนี้เราจะสามารถใส่ gem อะไรก็ได้เลยนะ 7 เม็ด และ gem ที่ผมเล็งไว้ก็แน่นอนว่าต้องเป็น Ruby Core อยู่แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยมาเริ่ม craft ทันทีโดยที่เริ่มจากการ craft Pure Gem 21 เม็ด จากนั้นก็ได้มา craft Greater Ruby 14 เม็ด และสุดท้ายก็ได้เอามา craft Ruby Core 7 เม็ด และเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็กะว่าจะเอา skill Shadow Break เข้ามาใส่ แต่ว่าลืมไปว่ายังไม่ได้อัพเวลดาบ เพราะงั้นผมก็เลยเอาตังค์ที่มีมาอัพเวลดาบก่อน จากนั้นก็ได้เอา skill มาใส่อีกรอบ และในตอนนี้ดาบผมก็ damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น 500 กว่า BI แล้วนะ แรงกว่าดาบเดิมมา 20 กว่าเท่าได้เลย จากนั้นผมก็ได้เอาผง rare มาแลกเป็นผง Legendary แล้วก็กลับมาสุ่ม enchant ดาบอีกรอบ และหลังจากที่สุ่มจนผง Legendary หมดผมก็ยังไม่ได้ตีเร็วอยู่ดีนะ เกลือ และพอมีอีเวนต์สายฟ้าเกิดผมก็ได้กินน้ำยา boost EXP ธรรมดา กับน้ำยา boost EXP คริสต์มาสแล้วก็ได้เวลาฟาร์มเวล และหลังจากที่ฟาร์มอยู่ไม่นานในที่สุดผมก็ rebirth ครบ 36 ครั้ง พร้อมกับเวลตัน 2,000 เรียบร้อย จากนั้นผมก็ได้ re stat แล้วก็ได้อัพ damage ดาบ 1,525 speed ผู้เล่น 250 และส่วนที่เหลือผมก็ได้เอามาลงที่ระยะ และส่วน Player Talent ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ผมก็ได้อัพตามที่ผู้เล่นสายดาบเขาแนะนำมาเลยนะ แต่ถ้ารวมๆกันแล้ว Player Talent ที่เพิ่มเข้ามาใหม่กับการอัปเกรดกิลที่เพิ่มเข้ามา ก็เลยทำให้ผมสามารถใส่ relic เพิ่มได้ 3 ชิ้นแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic ที่เพิ่มเวลดาบเยอะที่สุด 3 ชิ้นที่เหลือใส่เข้ามา และนั่นก็เลยทำให้ damage ดาบผมเนี่ยเพิ่มขึ้นกลายเป็น100กว่า BK แล้ว จากนั้นก็ได้มีหอคอยเกิดซึ่งผมก็ได้กลับมาลงอีกรอบเพราะอยากรู้ว่าจะไปได้ถึงชั้นที่เท่าไหร่ และพอลงไปสักพักผมก็เพิ่งเห็นนะว่าฉายาที่แลกจาก Battle Pass เมื่อกี้มันเพิ่มเวลดาบเยอะกว่าฉายา Retainer อีก เพราะงั้นผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ฉายา sup อันนี้แทน แล้วพอลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ 510 ผมก็เริ่มตีมอนไม่เข้าแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอาตังค์ที่ได้มาอัพเวลดาบทันที ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ผมสามารถผ่านตรงนี้ไปได้อยู่ จากนั้นผมก็ได้มาเปลี่ยนฉายาเป็นฉายาของชั้นที่ 500 แล้วพอลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ 521 ผมก็ตีมอนไม่เข้าแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยกดออกมาเลยก็แล้วกัน และหลังจากที่ออกมาผมก็กะว่าจะเอา relic ที่ได้จากชั้น 500 เมื่อกี้มาอัพขึ้นเป็น rank UGM บวกนะ แต่ตอนนี้ผง Legendary ผมก็เหลือน้อยโคตรๆแล้วจากการเอามา enchant ดาบเมื่อกี้ นั่นก็เลยทำให้ผมสามารถอัพได้แค่นี้นะ และเหมือนว่าของที่ผมได้มาจะไม่ใช่แค่ relic ด้วย เพราะผมก็ได้ของแต่งมาเหมือนกัน และมันก็ดีกว่าของเก่าผมด้วยนะ เพราะงั้นผมก็เลยกดใช้มาทันที จากนั้นผมก็ได้มาเริ่มลงดันเพื่อฟาร์มผง Legendary และด้วยพลังแห่งดาบ enchant loot 10เนี่ย นั่นก็เลยทำให้ผมฟาร์มแค่แป๊บเดียวผง Legendary ผมก็ตันแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic ที่ได้จากหอคอยชั้นที่ 450 แล้วก็ชั้นที่ 500 มาอัพขึ้นไป rank UGM บวกทันที จากนั้นก็ได้กด Equip Base แล้วก็เหมือนว่าในตอนนี้ relic เราจะสามารถอัพขึ้นไป rank MR บวกได้แล้วด้วยนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic กระดิ่งมาอัพขึ้นไป rank MR บวกด้วยเลยก็แล้วกันเนาะ เพราะมันเพิ่มเวลดาบเยอะสุด และในตอนนี้ดาบผมก็ damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น 57 BL แล้ว จากนั้นผมก็ได้ใช้ตังค์ที่เหลือมาอัพเวลดาบนิดหน่อย และในตอนนี้ผง Legendary ผมก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอาดาบกลับมาสุ่ม enchant ต่อก็แล้วกัน ซึ่ง enchant ที่ผมต้องการในรอบนี้ก็คือตีเร็วขั้น 2 ขึ้นไป และหลังจากสุ่มจนผง Legendary หมดผมก็ยังไม่ได้ enchant ตีเร็วขั้น 2 เลยนะ เพราะงั้นผมก็เลยต้องกลับมาลงดันเพื่อฟาร์มผง Legendary ต่อ และหลังจากที่ลงจนผง Legendary ผมตันแล้วผมก็ได้กลับมาสุ่ม enchant อีกรอบ และหลังจากสุ่มอยู่นานในที่สุดผมก็ได้ enchant ตีเร็วขั้น 3 มาแล้ว จากนั้นผมด้วยความเปรี้ยวซ่าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองมาลง boss rush ระดับ Chaotic ดูก็แล้วกันนะเผื่ออาจจะผ่าน และพอลงมาเรื่อยๆจนถึง wave ที่ 92 ผมก็ตีบอสแทบไม่เข้าแล้วอ่ะ เพราะงั้นผมก็เลยกดออกมาเลยก็แล้วกัน และหลังจากที่ออกมาผมก็ได้เห็นนะว่าในตอนนี้ Legendary Core ผมก็เหลือแค่100กว่าอันเอง และผมก็คิดว่าในอนาคตน่าจะต้องใช้อีกเยอะแน่ๆ เพราะงั้นผมก็เลยกลับมาลง Infinite Desert เพื่อฟาร์ม Legendary Core สักหน่อย แล้วพอลงไปสักพักตอนนี้ Legendary Core ผมก็ได้มา 900 กว่าอันแล้ว จากนั้นผมก็ได้กลับมาลง boss rush โหมด Ultra เพื่อที่จะฟาร์มผง Mythic ไปอัพ relic ขึ้นไป rank MR บวกต่อ และหลังจากที่ลงอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้ผง Mythic ผมก็ได้มา 2,000 กว่าอันแล้ว แต่ก่อนที่ผมจะได้เอา relic มาอัพขึ้นไป rank MR บวกเนี่ย ผมก็ได้เห็นนะว่าจากการลง Infinite Desert ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ relic ใหม่มาด้วย และ relic มันก็เพิ่มเวลดาบค่อนข้างเยอะเลย เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic อันนี้มาอัพขึ้นไป rank UGM บวกก่อนก็แล้วกัน จากนั้นก็ได้เอา relic มงกุฎกับ relic โคมไฟมาอัพขึ้นไป rank MR บวก ซึ่งผมก็กะว่าจะเอา relic มงกุฎน้ำแข็งมาอัพขึ้นไป rank MR บวกด้วยนะ แต่ว่าผง mythic หมดก่อนก็เลยได้แค่ MR จากนั้นผมก็ได้กดรับของจาก Winter Reward นิดหน่อย จากนั้นผมก็ได้มาลงปราสาทไร้ขอบเขตเพื่อที่จะล่าฉายาของ wave ที่ 300 เพราะว่าใน EP ที่แล้วผมยังลงไม่ถึงนะ ซึ่งในรอบนี้ผมก็สามารถผ่านมาถึง wave ที่ 300 ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ได้ฉายามาแล้ว จากนั้นก็ได้มีหอคอยเกิดอีกแล้วซึ่งผมก็ได้กลับมาลงอีกรอบ และในรอบนี้ผมก็สามารถผ่านมาถึงชั้นที่ 525 ได้แล้วนะ แล้วก็ได้ฉายาใหม่มาด้วย ซึ่งฉายาของมันก็จะเพิ่มเวลดาบ 90 เวล ผมก็เลยกดใช้มาทันที และหลังจากที่จัดการบอสได้ผมก็ได้ทั้ง relic ทั้งของแต่งเลยนะ ซึ่ง relic มันก็โคตรกาก แต่ถึง relic จะกากยังไงแต่ของแต่งมันก็ไม่ใช่เล่นๆ เพราะแค่เวลหนึ่งอยู่มันก็เพิ่มเวลดาบตั้ง 44 เวลเลยนะ เยอะกว่าของเดิมที่ผมใช้อีก แต่ว่าในตอนนี้เราก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยกดออกมาเลยก็แล้วกัน และหลังจากที่ออกมาผมก็ได้ใช้ตังค์ที่ได้จากการลงหอคอยเมื่อกี้มาอัพเวลดาบ จากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนมาใช้ของแต่งอันใหม่ แล้วก็ได้เอามาฟาร์มเวล และหลังจากที่ฟาร์มอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆในที่สุดผ้าคลุมผมก็เวลตันแล้วนะ จากนั้นผมก็ได้กลับมาลง Boss Rush โหมด Ultra เพื่อฟาร์มผง mythic ไปอัพ relic ขึ้นเป็น rank MR บวกต่อ และในขณะที่ลงอยู่ผมก็ได้หาโค้ดใหม่มาใส่นิดนึง และหลังจากที่ลงอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงเต็มตอนนี้ผง mythic ผมก็ได้มา 3,400 อันแล้วนะ เพราะงั้นผมก็ได้เอา relic มาอัพขึ้นไป rank MR บวกต่อ ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ relic MR บวกมาเพิ่มอีก 3 ชิ้น และนั่นก็เลยทำให้ damage ดาบผมเนี่ยเพิ่มขึ้นกลายเป็น 33 BM แล้ว จากนั้นผมก็ได้กดรับของจาก Winter Reward แล้วก็เหมือนว่าในเกมตอนนี้จะมี Roulette Dungeon เข้ามาใหม่แล้วนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมรอคอยมานานมาก เพราะงั้นผมก็เลยมาแลกเก็บไว้สักหน่อยก็แล้วกันเผื่อในอนาคตอาจจะจำเป็น และอยู่ๆก็มีคนที่เหมือนจะรู้จักผมมาขอให้ผมช่วยแบก Infinite Desert หน่อย ซึ่งผมที่กำลังเบื่อเบื่อเงาเงาๆอยู่พอดีก็กะว่าจะมาช่วยเขาลงสักหน่อยนะ แต่เหมือนเน็ตจะไม่เป็นใจเท่าไหร่ก็เลยทำให้ผมหลุด จากนั้นผมก็ได้ลองกลับมาลง Boss Rush โหมด Chaotic อีกรอบ ซึ่งในรอบนี้ผมก็ผ่านมาถึงแค่ wave 95 เองนะ ผมก็ตีบอสแทบไม่เข้าแล้วอะเพราะงั้นผมก็เลยต้องกดออกมาอีกละ และหลังจากที่ออกมาผมก็เพิ่งเห็นนะว่าใน Winter Shop เนี่ยมันก็มี relic อยู่ชิ้นหนึ่งที่ตอนเป็น rank E จะเพิ่มเวลดาบ 12.5 เวล ถึงจะดูไม่ค่อยเยอะมากแต่มันก็เยอะกว่า relic บางชิ้นที่ผมใช้อีกนะ เพราะงั้นผมก็เลยแลกมา จากนั้นก็ได้เอา relic อันนี้มาอัพขึ้นไป rank HGM ซึ่งนั่นก็ทำให้ damage ดาบผมเนี่ยเพิ่มขึ้นกลายเป็น 42 BM แล้วนะ เพิ่มจากเดิมมานิดนึง จากนั้นผมก็รู้สึกว่า relic ทุกชิ้นที่ผมใช้ขั้นต่ำมันควรจะเป็น rank HGM ขึ้นไปมาถึงจะเอามาเทียบกันได้ เพราะงั้นผมก็เลยมาเริ่มลง Boss Rush โหมด Ultra เพื่อฟาร์มผง mythic ทันที และในขณะที่ลงอยู่ผมก็ได้หาโค้ดใหม่มาใส่นิดนึง แล้วก็เหมือนว่าผมจะไปดูอนิเมะเพลินเกินไปหน่อยนะ กว่าจะกลับมาตอนนี้ผง mythic ผมก็ได้มา 2,000 กว่าอันแล้วอ่ะ เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic ที่เพิ่มเวลดาบทุกชิ้นที่ผมใช้มาอัพขึ้นไป rank HGM ทันที และส่วนผง mythic ที่เหลือผมก็ได้เอา relic ที่เพิ่มเวลดาบเยอะๆมาอัพขึ้นไป rank MR บวกต่อ ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ relic MR บวกมาเพิ่มอีก 2 ชิ้นนะ และถ้ารวมๆกันแล้วตอนนี้ผมก็มี relic MR บวกทั้งหมด 8 ชิ้นแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้ damage ดาบผมเพิ่มขึ้นกลายเป็น 124 BM แล้ว จากนั้นก็ได้มีหอคอยเกิดซึ่งผมก็ไม่รอช้า รีบมาลงเพื่อฟาร์มตังทันที แล้วพอเริ่มลงผมก็ได้เห็นนะว่าในการลงหอคอยตอนนี้มันก็มีคูณ 8 เข้ามาแล้วด้วย เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองลงจนเวลาหมดดูก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเวลาผมเหลือ 8 ชั่วโมงอ่ะก็น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ แล้วพอลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ 538 ผมก็รู้สึกว่าเวลา 2 ชั่วโมงที่เหลือไม่น่าจะจัดการมอนทันแล้วนะ แต่ผมก็เล่นเปิด boost ไว้เยอะซะด้วยสิ ซึ่งผมที่ไม่อยากให้ boost ที่เปิดไว้มันเสียเปล่าก็ได้ reset หอคอย จากนั้นก็ได้มาเริ่มลงที่ชั้น 500 ใหม่ แล้วพอลงจน boost หมดผมก็ได้กดออกมาทันที จากนั้นก็ได้ใช้ตังค์ทั้งหมดที่มีมาอัพเวลดาบ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ดาบผมตอนที่มี boost เนี่ย damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น 246 BM แล้ว จากนั้นผมก็ได้กลับมาลง boss rush โหมด Ultra เพื่อฟาร์มผง mythic ไปอัพ relic ขึ้นไป rank MR บวกต่อ เพราะผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนอกจากนี้แล้วอะและหลังจากที่ลงอยู่หลายชั่วโมงตอนนี้ผง mythic ผมก็ได้มา 5,400 อันแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic มาอัพขึ้นไป rank MR บวกต่อ ซึ่งรอบนี้ผมก็ได้ relic MR บวกมาเพิ่มอีก 5 อันเลยนะ และนั่นก็เลยทำให้ดาบผมเนี่ย damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น 600 กว่า BM แล้ว จากนั้นผมที่เริ่มเบื่อการลง boss rush ระดับ Ultra แล้วเนี่ย ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาทำ quest ที่ผมดองเอาไว้โคตรนานหน่อยก็แล้วกันนะ ซึ่งมันก็คือ quest ที่ต้องลง key dungeon ของเกาะละ10รอบนั่นเอง เพราะงั้นผมก็เลยมาเริ่ม craft ของเกาะที่ผมไม่ได้ลงทันที แล้วพอ craft เสร็จผมก็ได้เอากุญแจมาให้โซโล จากนั้นก็ได้เวลาลงเพื่อทำ quest และใช้เวลาไม่นานผมก็ทำ quest เสร็จแล้วนะ และฉายาที่ได้มามันก็จะเพิ่มโอกาส drop 50%ก็ถือว่าใช้ได้ และไหนๆตอนนี้ผง legendary ผมก็เหลือน้อยแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาลงดันเพื่อฟาร์มผง legendary สักหน่อยก็แล้วกัน และในขณะที่ลงอยู่ผมก็เพิ่งเห็นนะว่าตอนนี้ผง legendary เราสามารถเก็บได้ 80,000 อันแล้วอะทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังเก็บได้ 60,000 กว่าอันอยู่เลย สงสัยเกมเขาปรับเพิ่มละมั้งเนาะ แต่เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะจะได้เก็บได้เยอะๆ จากนั้นพอลงดันไปเกือบ 20 นาที ตอนนี้ผง legendary ผมก็มีตัน 80,000 อันเป็นที่เรียบร้อย ถ้าพอฟาร์ม legendary เสร็จก็ต้องมาฟาร์ม mythic ต่อ เพราะผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ แล้วพอลงไปอีกสักพักผมก็รู้ได้สักทีว่าควรจะทำอะไรนอกจากการมาลง boss rush โหมด Ultra นั่นก็คือในตอนนี้การอัปเกรดของแต่ละเกาะเนี่ยมันตันที่ขั้น 20 แล้วนั่นเองนะ เป็นไงล่ะผมในตอนแรกที่เอาแต่บ่นว่าไม่มีอะไรจะทำตอนนี้มีแล้วนะไม่ต้องห่วง และก่อนที่ผมจะได้ไปลงดันฟาร์มโทเค็นเนี่ยผมก็ได้เอาผง mythic มาอัพ relic ขึ้นไป rank MR บวกก่อนนะ ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ relic MR บวกมาเพิ่มอีก 2 ชิ้น รวมๆกันตอนนี้ผมก็มี relic MR บวกทั้งหมด 15 ชิ้นแล้ว และในตอนนี้ดาบผมก็ damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น 1.11 BN แล้วนะ จากนั้นผมก็ได้ใช้โทเค็นเท่าที่เหลือมาอัพ damage ดาบก่อน แล้วพออัพจนไม่มีโทเค็นเหลือแล้วผมก็ได้มาเริ่มลงดันเพื่อฟาร์มโทเค็นทันที และหลังจากที่ลงไปเรื่อยๆจนตอนนี้โทเค็นของทั้ง 10 เกาะที่มีการอัปเกรดตันหมดแล้วเนี่ย ผมก็ได้มาเริ่มอัพ damage ดาบของแต่ละเกาะทันที และหลังจากที่อัพจนโทเค็นหมดตอนนี้ดาบผมก็ damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น 5 BN แล้ว และก่อนที่ผมจะได้ไปลงดันเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อ ผมก็ได้มาอัพกระเป๋าให้เก็บผงได้เยอะขึ้น จากนั้นก็ได้เวลาลงดันเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อ แล้วพอลงต่ออีกสักพักผมก็ได้กลับมาอัพกระเป๋าให้เก็บผงได้เยอะขึ้นอีกรอบ และในตอนนี้ตั๋วทองผมก็ใกล้จะตันอีกแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอามา skip เวล battle pass ทันที จากนั้นก็ได้กลับมาลงดันเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อ วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆจนในที่สุด damage ดาบของทุกเกาะผมก็ตันหมดแล้วนะ และนั่นก็เลยทำให้ damage ดาบผมเนี่ยเพิ่มขึ้นกลายเป็น 31 BN แล้ว และในตอนนี้ผมก็ขี้เกียจโคตรๆแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาลง boss rush โหมด Ultra เพื่อ AFK ฟาร์มผง mythic ไว้ก่อนก็แล้วกัน และหลังจากที่ลงจนหายขี้เกียจตอนนี้ผง mythic ผมก็ได้มา1,000กว่าอันแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic มาอัพขึ้นไป rank MR บวกต่อ ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ MR บวกมาเพิ่มอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ และนั่นก็เลยทำให้ damage ดาบผมเพิ่มขึ้นกลายเป็น 44 BN แล้ว จากนั้นผมที่คิดว่าไหนๆดาบผมในตอนนี้ก็แรงขึ้นเยอะแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยลองกลับมาลง boss rush ระดับ Chaotic ดู แล้วพอลงมาเรื่อยๆจนถึง wave ที่ 96 ผมก็เริ่มตีบอสไม่เข้าแล้วนะ แต่ว่าในรอบนี้ผมจะสู้สุดใจ เพราะงั้นผมก็เลยกินน้ำยา boost damage ดาบคริสต์มาสแล้วก็น้ำยา boost damage ธรรมดา จากนั้นก็ลงต่อ แล้วพอลงมาเรื่อยๆจนถึง wave ที่ 98 ผมก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ไหวจริงๆละ เพราะงั้นผมก็เลยจำเป็นจะต้องกดออกมาด้วยความเซ็ง แล้วพอออกมาก็มีหอคอยเกิดพอดี ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อฟาร์มตังทันที แล้วพอลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ 543 ผมก็เริ่มตีมอนไม่ค่อยเข้าแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยกดออกมาเลยก็แล้วกัน และหลังจากที่ออกมาผมก็ได้ใช้ตังค์ที่ได้จากการลงหอคอยเมื่อกี้มาอัพเวลดาบ และในตอนนี้ดาบผมก็ damage เพิ่มขึ้นกลายเป็น 52 BN แล้ว จากนั้นผมก็ได้เอาเพชร 250 AS มาส่งให้กับกิล จากนั้นผมก็ได้มาลง boss rush โหมด Ultra เพื่อฟาร์มผง mythic ไปอัพ relic ขึ้นไป rank MR บวกต่อ เพราะผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะลง boss rush Chaotic ก็ไม่ผ่าน ไต่หอคอยชั้นที่ 550 ก็ไม่ไหว แล้วพอลงไปสักพักผมก็ได้มากดรับของจาก Battle Pass จากนั้นก็ได้เอาโทเค็นที่ได้มาแลกเงาทั้ง 3 ตัว แล้วก็ได้มาแลกสัตว์ขี่อีก 3 ตัว และสำหรับเงา rank UR บวกทั้ง 3 ตัวเนี่ยผมก็ไม่น่าจะได้ใช้อยู่ดีนะ แค่เก็บไว้ประดับกระเป๋าให้มันดูเท่ๆไปงั้นแหละ และนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมง Arise Crossover EP ที่ 31 โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนที่จะปิดคลิปดีกว่านะ คือตอนแรก EP นี้ผมก็กะว่าจะลงวันที่ 31 ธันวาหรือว่าเมื่อวานแล้วนะ เพราะมันเป็นวันสุดท้ายของปีใช่ไหม คือผมกะจะแบบ EP 31 ลงวันที่ 31 ธันวาซะหน่อยเงี้ย แต่ว่ามันทำไม่ทันจริงๆนะครับ ก็ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมลงภายในปีนี้ แล้วก็โอเค ไม่มีอะไรจะพูดละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ